สวัสดีค่ะ จากยายสนชีวิตในฟินแลนด์นะคะพี่น้องค่ะวันนี้ยายสนมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมอีกสักหนึ่งคลิปเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อวานยายสนก็มาได้ถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆคลิปที่แล้วยายสนมาได้ถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมกันแล้วเนาะค่ะถ้าพี่ๆน้องๆที่เคยเข้าไปแล้วก็อาจจะเห็นเนาะค่ะว่าหิมะมันกำลังไหลคลิปที่แล้วไหลลงมาแค่ศอกเดียวค่ะอีตอนนี้ดูสิค่ะพี่น้องค่ะมันจะโค้งลงมาจากหลังคาเลยค่ะที่ยายสนอธิบายให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมได้ฟังเนาะค่ะว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ยายสนเอาภาพสดๆร้อนๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมเลยค่ะพี่น้องค่ะไม่ใช่เรื่องโกหกนะคะที่ยายสนอธิบายไปนะคะว่าถ้ามันติดลบตอนกลางคืนหรือว่าอะไรยังไงถ้ามันบวกยังไงมันจะมีลักษณะไหนเห็นไหมคะมันตีโค้งลงมาหิมะมันตีโค้งลงมาจากหลังคาค่ะยายสนก็เลยมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆให้ได้ดูอีกสักหนึ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นไหมคะตรงนี้มันจะเป็นหลังคานะคะเดี๋ยวขอขยับตัวนิดนึงเพราะว่ามันเป็นหิมะมันเดินจะอาจจะภาพจะเคลื่อนไหวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เดี๋ยวยายสนถ่ายให้ดูชัดๆนะคะนี่เป็นหลังคาค่ะหลังคาค่ะ เป็นหลังคาของโรงรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหลังคาโรงรถนะคะ ดูค่ะมันก็กำลังไหลลงมาเรื่อยๆค่ะทีนี้มันก็เมื่อคืนมันจะติดลบช่วงกลางวันเมื่อวานมันบวก2ค่ะพี่น้องค่ะพอมันบวก2แล้วก็ เมื่อวานก่อนนู้นบวก4ก็ทำให้หิมะมันนิ่มตัวลงมาเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้มันก็ไหลลงมาพอเมื่อวานนี้อีกบวก2แล้วทีนี้มันก็ค่อยๆไหลลงมาขยับเขยื้อนลงมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่เมื่อคืน สงสัยมันจะติดลบเพราะว่ายายสนเห็นน้ำแข็ง เดินเท้ามาเดินแทบไม่ได้เลยค่ะลื่นมากเลยค่ะแล้วทีนี้มันก็เลยมาเป็นลักษณะนี้ค่ะอันนี้เป็นรางน้ำนะคะอันนี้เป็นรางน้ำอันนี้เป็นใต้หลังคานะคะอันที่ว่า ตรงชายคาที่ว่าน้ำตกลงมาตอนนี้หิมะก็ตกลงมาค่ะไหลลงมาเป็นแท่งสวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มันเป็นลอนๆนี่ก็เป็นลอนสังกะสีนะคะพี่น้องค่ะเป็นลอนสังกะสีนั่นเองค่ะ ขออภัยนะคะอาจจะ เดินยากสักหน่อยเพราะว่ามันเป็นหิมะมันก็เลยภาพจะสะเทือนหน่อยนึงนะคะเนาะยายสนก็ได้มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะอย่าหาว่ายายสนโกหกค่ะอันนี้มันเป็นใต้หลังคานะคะหลังคาโรงรถนะคะพี่น้องค่ะเห็นไหมคะสวยงามมากเลยค่ะ มันจะเป็นร่องเป็นแท่งลงมาเห็นไหมคะอันนี้ก็มันก็เป็นใต้ เห็นไหมคะ ใต้หลังคาเนาะค่ะเนาะเขาก็เรียกว่า ชายคาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายสนจะไปถ่ายอีกฝั่งโน้นให้ดู อีกนะคะพี่น้องค่ะ สวยงามมากค่ะสวยงามมากค่ะ นี่เห็นไหมมันเทลงมาแล้วคลิปที่แล้วที่ยายสนถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้ดูยายสนบอกว่าถ้าไม่งั้นมันก็จะเป็นแท่งเหมือนฝั่งโน้นแต่ทางนี้ไม่เป็นแท่งลงมาค่ะเทกองลงมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่ยายสนก็มาจับภาพอีกฝั่งหนึ่งให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะสวยงามมากค่ะเป็นอุโมงค์เลยค่ะพี่น้องค่ะแท่งหิมะค่ะแท่งหิมะเคยเห็นไหมคะแท่งหิมะ ไม่ใช่แท่งน้ำแข็งนะคะตอนนี้เป็นแท่งหิมะค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามค่ะสวยงามถ้าพี่ๆน้องๆเคยได้ดูคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วก็อาจจะเห็นกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าตรงนี้จุดนี้น้ำแข็งกำลังไหล เป็นน้ำหยดเป้ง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 ที่ว่ายายสนได้ถ่ายให้ดูนะคะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะยายสนถ่ายให้ดูชัดๆกันเลยค่ะพี่น้องค่ะที่มันไหลลงมาจากบนหลังคานะคะพี่น้องค่ะที่ว่ามันอยู่ตั้งนานแล้วค่ะ2 เดือน3 เดือนที่มันอยู่บนหลังคาแล้วทีนี้มัน อุณหภูมิบวกขึ้นมาอุ้ยลมหนาวมากค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ เห็นไหมคะยายสนก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะ FC ทั้งหลาย พี่ๆน้องๆทั้งหลายที่ว่า ยังไม่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะยายสนก็เอามาให้ดูค่ะมัน ก็น่าตื่นเต้นอยู่นะคะพี่ๆน้องๆจ๋า เห็นไหมคะน้ำแข็งหิมะมันเป็นแท่งไหลลงมามันเป็นหิมะแล้วค่ะมันก็เป็นแท่งไหลลงมานะคะพี่น้องค่ะ ยายสนบอกว่าเวลาอุณหภูมิติดลบนะคะหิมะมันจะเป็นฝุ่นเป็นผงนะคะพี่น้องขาแต่ถ้าอุ่นมาเมื่อไหร่หิมะละลายเป็นน้ำเมื่อไหร่พอจะติดลบตอนช่วงกลางคืนเนาะค่ะมันจะเป็นน้ำแข็งเห็นไหมคะยายสนก็ถ่ายให้พี่ๆน้องๆให้ได้ดูได้ชมเนาะค่ะชัดๆเจนๆกันเลยค่ะอันนี้เห็นไหมคะน้ำแข็งเลยค่ะน้ำแข็งยังนี่ค่ะเดินก็เดินยากค่ะลื่นมากค่ะตอนนี้ ยายสนถึงมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะ พี่ๆน้องๆที่อยู่ยุโรปก็อาจจะรู้กันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพี่ๆน้องๆของเราที่ว่าอยู่เมืองร้อนก็อาจจะยังไม่รู้ไม่เห็นก็ยายสนก็มาถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวจะหาว่ายายสนนี่แกโม่แท้แกโม่แท้ยายสนไม่ได้ขี้โม้นะคะ พี่น้องจ๋ามันเรื่องจริงของจริงค่ะเห็นไหม ตอนอุณหภูมิติดลบมันก็เป็นฝุ่นเป็นผงค่ะพอมันบวกขึ้นมามันก็จะกลายเป็นน้ำพอตอนตกดึกมันก็จะกลายเป็นอย่างกันนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันติดลบมันก็จะเป็นน้ำแข็งอย่างกันนี้แหละค่ะ เดินยากมากค่ะ ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆ FC ทั้งหลายได้เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไปนะคะ พี่น้องค่ะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ายายสนจะพาลงไปในทะเลไปตกเบ็ดตกปลาให้ดูนะคะ เจาะน้ำแข็งลงไปว่าในแม่น้ำนั้น มันจะมีปลาอะไรมั่งนะคะ พี่น้องค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ